เป็นแฟนดีไหมคะ ไม่รู้เลยค่ะผมไม่ได้เป็นแฟนใครนานแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าการจะเป็นแฟนที่ดีได้ไหม ถ้าเกิดว่ามีขึ้นมาจริงๆนะคะ จะรอนะคะ ขอบคุณค่ะ สเปคผมคือพี่เลยเหรอคะ อะไร อะไรคือคำนิยามของแบบว่า สเปคผมคือพี่ <laughs> หมายถึงว่า หมายถึงว่าแก้วดูเป็นยังไงในสายตา ในสายตาคนอื่นๆที่รู้สึกว่าเออแบบพอจะเป็น type ของ ของใครได้ แบบอะไรตัวเล็กอย่างเงี้ยหรอ เล่นตลกพอได้ <laughs> หรือว่า หรือว่าเล่นดนตรีได้อะไรอย่างเงี้ย แก้ว เรียนต่อไต้หวันหรือกลับไปเรียนไทย อืม อยู่ไต้หวันไปเถอะค่ะ <laughs> จริงๆถ้าเกิดคิดถึงครอบครัวก็มาเรียนที่ไทยก็ได้ค่ะ แต่ว่า อยู่ไต้หวันไปก็ได้ค่ะ <laughs> เป็นพี่สาวเหรอคะ อืม แก้วว่าแก้วก็เป็นพี่ที่ดีเหมือนกันนะคะ <laughs> แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นน้องที่ดีไหม คือรู้สึกว่าถ้าเป็นน้องใครสักคน ก็น่าจะ ก็น่าจะมีความเป็นเด็กมากเหมือนกัน ตัวเล็กอะค่ะ ชอบคนตัวเล็ก อยู่ไปเถอะค่ะ <laughs> ทุกคนมีความเห็นกับคำถามนี้ยังไงคะ เป็นแฟนดีไหมคะ ไม่รู้เลยค่ะ ผมไม่ได้เป็นแฟนใครนานแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าการจะเป็นแฟนที่ดีได้ไหม ถ้าเกิดว่ามีขึ้นมาจริงๆนะคะ พี่แก้วมาเที่ยวไต้หวันไหม จริงๆก็ชอบเหมือนกันนะคะ แบบตอนนั้นที่ไปกับโมบายใช่ไหม ก็มีความคิดว่าอยากไปนอกเมืองค่ะ ชอบคนโตกว่าสิบปีนี่พอเป็นไปได้ไหม เอ่อ หมายถึงพี่ป่ะคะ <laughs> ก็ไม่มีความคิดว่าจะไปนอกเมือง เพราะว่าแบบรู้สึกว่าธรรมชาตินอกเมืองมันสวย แต่ด้วยความที่ตอนนั้นอะเราไปแค่แบบสองคืนมั้ง แล้วมันเหมือนจะไม่ทันแบบสมมติว่า คือคิดว่าเราควรได้ไปนอนค้างนอกเมืองอะ ก็เลยแบบเออรู้สึกว่าเวลามันน้อยไป ก็เลยคิดว่าไว้ค่อยกลับไปใหม่นะอะไรอย่างงี้ เพราะแฟนคนก่อนของพี่ตัวเท่าแก้วหมดเลย โอ้เหรอคะ ตัวเล็กนะคะ แก้วน่ารักเหมือนลูกหมา ก็ได้ค่ะ เป็นลูกหมาก็ได้ค่ะ อยากมีแฟนอายุยี่สิบเจ็ดเด็กสิบหก <laughs> พี่จะติดคุกไหมคะ ชอบไหมคะคนอายุสิบเก้า ไม่ได้ชอบคนอายุสิบเก้าค่ะ พี่ชอบหนูค่ะ อยากเห็นพระจันทร์เหรอเอออันนี้มันมันเราต้องตอบกลับว่าอะไรวะ อยากเป็นคนที่พี่ชอบ เป็นหนูก็ได้ค่ะพี่ก็ชอบค่ะ <laughs> อยากดูผีเสื้อไหมอะคะ ถ้าผีเสื้อสวยก็อยากดูค่ะ เธอชอบหนูแต่เราเป็นหมา เป็นหมาก็ดีนะคะน่ารัก เป็นลูกหมา พี่แก้วมาดูจิ้งจก <laughs> เฮ้ยจิ้งจกมันไม่น่าดูอ่ะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด